สวัสดีค่ะ โปรก้อย Chonlada Chayanun ค่ะ วันนี้เล่นดีมากๆค่ะ วันนี้ตี 8 under ค่ะ ก็วันนี้พัตต์ดีมาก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 จนตกใจ จริงๆจริงๆช่วงนี้วงยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ก็มีตอนช่วง tee off ที่ยังแบบไม่ค่อยแน่ใจว่าลูกจะไปไหน แต่ว่าบางทีก็มีพลาดบ้าง แต่ก็คือยังอยู่ใน ตำแหน่งที่ยังเล่นได้อยู่ค่ะ แต่ว่าวันนี้approach ดี แต่ว่าที่เด่นๆเลยก็คือพัตต์ดีมาก แล้วก็ตี 15 กรีน แต่ว่าอีก 3 กรีนที่ไม่ on ก็คือเก็บได้หมดเลยค่ะ ใช่เมื่อวานบวกไป 3 ที เพราะว่าวงมันยังคิดแต่เรื่องวง เพราะว่าวง มันคุมไม่ได้ค่ะเมื่อวานก็เลยสติหลุดไปนิดนึง แต่ว่าพอเมื่อเช้ามาซ้อมไดก็รู้สึกว่าวงเก่าก็เริ่มจะกลับมาก็เลยจะเริ่มมั่นใจอีกค่ะ ก็คิดว่า พอวงมันกลับมาเนี่ยคิดว่าทำได้แน่นอนค่ะ ก็อยากตีเหมือนวันนี้ค่ะ ก็แค่อยากจะ keep วงของวันนี้แล้วก็คือเล่นให้ดีที่สุดอะค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็เล่นไปแบบไม่คิดอะไรขอแค่ให้วงเก่ากลับมา แล้วก็พัตต์ให้ลงหลุมก็พอค่ะ ขอบคุณค่ะ